สวัสดีจ้า ยายโคกเขียว YouTube ค่ะ มาอีกแล้วจ้ะ ฝนตกกับบ่อยู่เด้อค่ะเด้อ หาเห็ดผึ้งหวานอีกจ้ะ มื้อนี้มากับพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ ช่องยายโคกเขียวนี่เป็นช่องถ่ายทำทั่วไปเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ยายเห็นแล้ว นี่เข้ามาก็เจอเลยจ้ะ มื้อนี้ฝนตกจ้ะทุกคน สิได้เก็บอัน เก็บซะก่อนแล้วจังค่อยตัดขาเนาะจ้ะเนาะ นั่น โอ้ย หันถึกดอกน้อย ฝนตกจ้ะ ฝนตกมื้อนี้หั่น โอ้ย พ่อใหญ่ย่างกายเห็ดจ้ะ นี่ เอา นี่จ้ะ ผู้บางคนเดินกายเห็ดจ้ะ โอ้ ฝนตกแห้งจ้ะทุกคน เอ้ย เว้าบาปเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ว่าแต่เพิ่นกายเห็ดนี่จ้ะ โอ้ ตาดีแล้วจ้ะ ตาดีแล้วจ้ะ หมานแล้วจ้ะเพิ่น นี่ค่ะ หนึ่งดอก พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ตาดี นี่จ้ะ นี่จ้ะ สองดอก กุดโปดเกเตดอยู่จ้ะ สามดอก งามๆค่ะ เนี่ย กูดูกึ่งดึงอยู่ค่ะ เก็บออกมาแล้ว ต้องใส่คำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ ดอกเพิ่นใหญ่จ้ะ เก็บก่อนค่อยตัดขาจ้ะ เดี๋ยวตัดขาทีหลังจ้ะ เป็นไดเว้าให้แต่เพิ่น มื้อนี้ผู้บางคนหมานเด้อค่ะ ผิวปากแวดๆเดียวกับผิวปากแวดๆจ้ะ นั่นค่ะ อือหือ อือหือ เก็บ หงายตื้ม งัดตึม งัดตึม พูดจ้ะ หายพูด ติดทางรถเสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ติดทางด่วนจ้ะ โอ้ดอกนี่อดท่วงบ่ได้อีกแล้วจ้ะเนี่ยคุณพี่น้องย่างผ่านเมื่อวานนี่ นี่จ้ะข้างทางเด้อเอ้ยเด้อนี่เด้อผ่านตาผ่านตาจ้ะนี่โอ้พอดีอบอันอันเฮ็ดซอสใส่ผักใส่กันนี่หั่นเก็บจ้ะเก็บโอ้สามดอกสองดอกสามดอกโอ้ยนี่นั่นยายเสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะคันเสียงรถพร้อมเนาะจ้ะเนาะบ่ว่ายายเด้อสองดอกใหญ่ๆโอ้เห็ดพอดีอบจ้ะมื้อนี้นี่จ้ะย่างซุมื้อซุมื้อเด้อค่ะนี่ทางนี่หั่นเอ้าบ่เห็นดอกน้อยจ้ะเนี่ยสามดอกสวยๆเลยจ้ะป้าเท่ใดจังบ่เห็นเห็ดย่างซุมื้อนั่น <laughs> นั่นจ้ะคำหัวอันเพิ่นสีดำๆเนาะจ้ะก็เลยบ่เห็นสีใบตองจ้ะน่ะอันนั้นพุ่นอีกดอกนึงโอ้หลายหม่องนี่หลายจ้ะโอ้อันนี้มาโลเลยมาโลนี่ติ๊กติ๊กเห็ดผึ้งเกาลักจ้ะเฮียหาที่โตย่างกายซุมื้อซุมื้อดอกใหญ่คักเอ้าเฮ็ดจั่งใดไปอยู่ในข้างรั้วบ่มีไฟบ่นี่บ่มีจ้ะเห็นบ่ทุกคนยายลอดหัวเขาเอาเอาแขนลอดจ้ะนี่นี่นี่อ้าวนี่บ่ได้ขโมยเด้อขอแหน่อืมนั่นจ้ะออกในหัวเพิ่น โอ้ยเกือบไก่ คุณน่ะคุณเยอะไก่ เนี่ยใกล้ๆกันจ้ะ บ่เห็นเด้อค่ะบ่เบิ่งคักๆก็ได้ อ๋อหนักตึกๆดอกนี่
มาจ้ะลงมือเลยใส่ถุงมือเรียบร้อย ทำความสะอาดไปเลยนะคะ นี่เห็ดผึ้งขาลายจ้ะเห็ดผึ้งขาลาย สวยๆค่ะ เห็ดผึ้งขาลายยายเห็ดจังสี่จ้ะนี่ดอกมันจังบ่มุนเนาะค่ะตัดขาไปเลย ย่างซุมือซุมือทางนั่นจ้ะเห็ดออกตามทางอ้าวหัวหักซ้ำ เห็ดออกตามทางกับบ่พากันเห็นเห็ดจ้ะ <laughs> บางมือก็ฟางแดดบางมือก็ฟางฝน นี่จ้ะ แต่ว่าเก็บเห็ดทางยุโรปนี่เป็นตาสะอ่อนเด้อจ้ะเด้อ ดอกเป็นไงดอกเป็นงามเนาะค่ะ เนี่ย ดอกสวย เฮาก็สะอ่อนค่ะ ตักขี้ดินออกจ้ะฝนแห้งตกเมื่อหอนเฮือนไปติดหมู่เบิด วันนี้มากับพ่อใหญ่สองคนมากับแฟนจ้ะ สวยจ้ะสวย ยายขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยค่ะเด้อ รับชมกันมาตลอดเนาะจ้ะเนาะ บ่ถิ่มกันขอบคุณมากๆค่ะ ผู้ใดเพิ่นนั้นแวะมาเจอคลิปยายใหม่ๆกะยายขอฝากกดติดตามให้ยายนำหน่อยเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณมากค่ะ ยายกะ เป็นธรรมชาติจ้ะเว้าก็บ่ค่อยม่วนปานใดดอก ยายว่าเด้ <laughs> แต่ผู้อื่นเพิ่นฟังสิจังใดก็ขออภัยนำหลายๆเด้อค่ะเด้อคันอันใดบ่ถูกบ่ต้องกะ ขอโทษหลายๆจ้ะ คอมเมนต์เข้ามาว่ามาคุยกันได้เด้อค่ะพี่น้อง ติชมยายหน่อยเด้อ คลิปยายกะถ่ายทำทั่วๆไปนะคะ คลิปยายโคกเขียว YouTube ก็เป็นตาสะอ่อนจ้ะพี่น้อง ดอกใดกระดอกนั่นผู้คู่เปิงเคิงอยู่จ้ะ หลายค่ะหลาย เอาป้าเดียวครึ่งกระตาแล้วจ้ะ ตัดอันเสื้อเพิ่นถิ่มไว้ป่าจ้ะ ตัดขาเพิ่นถิ่มไว้ป่าสปอร์เพิ่นเนาะจ้ะ นี่ค่ะ พี่น้องมือใหม่เก็บเห็ดกะเบิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะเขาศึกษาดีๆก่อนเด้อจ้ะเด้อจังเก็บเห็ดกินเด้อค่ะเด้อ ด้วยความหวังดีเนาะจ้ะยายก็บ่เก่งดอกค่ะแต่ว่าเฮาก็ศึกษาไปนี่แหละค่ะยายก็บ่ได้เก็บเห็ดปีนี้ปีเดียวเนาะจ้ะเนาะ ละเก็บแต่เห็ดเฮารู้จักนั่นล่ะพี่น้องปลอดภัยเนาะค่ะเนาะเห็ดพิษบางชนิดก็ สามสี่ นาทีทำลายตับทำลายไตเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ไตพังตับพังเนาะจ้ะ เห็ดบางชนิดนะคะ ที่มีพิษร้ายแรงเฮาก็เข้าศึกษาเบิ่งก่อนจ้ะ ทางเยอรมันนี่เพิ่นก็มีหม่องให้ถามเห็ดเนาะจ้ะยายลืมชื่อเดี๋ยวยายจะไปหาชื่อเขียนลงให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อชื่อภาษาเยอรมันนะคะ เวลาเฮาต้องการปรึกษาถามเพิ่นไปถามเพิ่นได้จ้ะ ยายบอกบ่ชัดดอกชื่อเพิ่นหั่นเดี๋ยวยายสิเขียนลงให้เบิ่งเด้อจ้ะไปเขียนตามเอ้ยไปเบิ่งเข้าศึกษาเบิ่งตามนั่นล่ะจ้ะเดี๋ยวยายเขียนลงให้เบิ่งถ้าแม่นบ้านเฮาเพิ่นก็สิเอิ้นว่าจังใดล่ะยายก็บอกบ่ถูกเนาะค่ะเฮายามเฮาเก็บเห็ดได้แล้วเฮายามเป็นเห็ดพิษเฮาก็ถือเห็ดไปถามเพิ่นจ้ะบ้านเพิ่นพุ่นละหม่องเพิ่นพุ่นละบูโรไอ้บริษัทเพิ่นเอ้ยห้องเพิ่นบ้านเพิ่นจักจังใดดอกภาษาไทยจ้ะบ่รู้นี่ค่ะยายก็บ่รู้นะจ้ะเนาะยายบ่ได้ตัดต่อเลยตัดขาเห็ดนี่เอาเลยจ้ะนี่ค่ะบ่ได้ตัดต่อคลิปเลยค่ะบางประโยคก็เว้าบ่สุดค่ะทุกคนขออภัยเด้อเว้าแล้วเว้าอีกนี่จ้ะละเบิ่งมือและยายโลดจ้ะขาตัวนี้กระโพดกระเหลือทุกคนเอ้ยอยากให้พี่น้องไทบ้านเฮามาได้มาเก็บเด้อจ้ะจักสิเฮ็ดจังไดเนาะคือว่าหั่นล่ะอยู่ไสก็บ่สมดุลกันเนาะค่ะเมืองไทยก็ร้อนหลายอยู่นี่ก็หนาวหลายคนละแบบคนละอย่างบ่อัน perfect ทุกอย่างเนาะจ้ะมีอันนึงก็ขาดอันนึงค่ะทุกคนธรรมชาติของโลกบ่มีพร้อมทุกอย่างดอกจ้ะการเป็นอยู่ก็บ่คือกันค่ะยุโรปกับอาเซียนเนาะจ้ะอาเซียการเป็นอยู่ก็บ่ค่อยคือกันเด้อค่ะเด้อนี่จ้ะอุ้ยดอกนี้ยายจะเอามาอบจ้ะนี่พอดีอบน่ะขายังสวยๆโอ้ยขาเป็นตะคริวจ้ะขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะไปค่ะหาต่อจ้ะหาไปนี่กะสิพากินข้าวพันกินข้าวเช้าจ้ะไปค่ะขอบคุณมากๆ
อื้อหือเฮ็ดจั่งใดนี่ย่างซุมื้อบ่เห็นเห็ดพู้นน่ะ อ้าวเคาะให้สปอเพิ่นนั่นหล่นลงพื้นเนาะจ้ะนี่ป๊าดย่างซุมื้อซุมื้อพอดีอบเลยจ้ะ ปุ่นจะเห็นไหมญี่ปุ่นอีกสองดอกค่ะทุกคน ปาดย่างซุมือซุมือ นี่ค่ะห้อยยางเนี่ย เนี่ย เป็นฟอร์ดอาดลาด แต่ทำไมไม่เจอเห็ดจ๊ะ เพิ่นยังบ่บานก็เลยบ่เห็นเพิ่นเนาะค่ะ นี่ซะบ่มัวบ่เหยียบจ้ะ อือหือ พุดะ โอ้ย ขอพุ่นพุ่นพุ่นในเด้อพุดะ พอดีอบเลยจ้ะ เนี่ย ยายขอตัดขาทิ้งไว้นี่เลยนะจ๊ะเนาะ พุดะ ขาสวยสวย ขาก็ยังสวยสวยจ้ะ อืม ซำนี้พอดีอบจ้ะ ยายอยากได้ซำนี้ละอบแซ่บ บัดเพิ่นแห้งแล้วนะคะ เนี่ย บ่เฒ่าเด้อค่ะ สปอเพิ่นขนาดไอ้ไอ้ทางใต้เพิ่นนี่รังผึ้งเพิ่นขนาดนี้พอดีอบจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ เนี่ย ผู้ใดอัน บ่ทันได้เคยเอาไปอบจ้ะ อันอ่อนๆหลายหั่นกินแกงแซ่บเนาะจ้ะตัวนี้นะ อบไว้เฮ็ดซอสเสอซอสเส ไว้เฮ็ดซอส จ้ะไว้เฮ็ดอันฝรั่งเพิ่นสิมักเอาไว้เฮ็ดเฮ็ดซอสเฮ็ดอันนั้นเนาะค่ะ โอ้ยบ่เป็นหยังดอกจ้ะนี่ เดี๋ยวยายมือล้างออก โอ้ยโอ้ยสะอ่อนดอกเห็ด เอาเอาเอา มื้อนี้ยังบ่พ้อคนหาเห็ดอยู่จ้ะฝนตก พุดะ พอดีอบ อุ้ย เบิ่งพี่น้อง พุดะสามดอก ล้นกระตา หาต่อจ้ะ เจอแล้วจ้า นี่ออกทุกปี ตัดขาทิ้งไว้เนาะจ้ะเนาะ ตัดขา มื้อนี้เจอยายคนหนึ่งจ้ะ เจอยายหนึ่งคนแบ่งเห็ดเพิ่นไปแล้วจ้ะเพิ่นบ่ได้เห็ดเพิ่งหวานจักดอกพี่น้องเอ้ย แบ่งกันไปกินเนาะค่ะอีกแล้ว เออบ่เป็นหยังจ้ะ เนาะค่ะจังใดจังใดยายกับแฟนก็ได้สี่กิโลเท่านั้นล่ะค่ะ นี่จ้ะเอาออกจากป่าได้สี่กิโลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะเยอรมันเนาะจะเอาออกไปลวงหลายบ่ได้เด้อค่ะ นี่ เลยแบ่งยายเพิ่นไปกินยายอีตนเล้าบ่ได้จักดอกเนาะจ้ะทุกคน เด้อ สองดอก สองดอกสองดอก โอ้ งามจ้ะ หมุนอุ้ยปุ้ย จักเพิ่นจักโตเคียจ้ะ ก็ยังหลอดตาอยู่ค่ะ พุ่นค่ะ เปิงเคิงอยู่จ้ะ พุ่นจ้ะ ห้อยพ่อเฒ่าตัดขา ขาวักลาก เนี่ย ลอดตาเพิ่น เนี่ย ดอกบักใหญ่จ้ะ ลอดตาพ่อเฒ่า อะปุ้ย ขาบาดนี้ ขาบาดนี้ ทุกคน ขออภัยเถอะ ใหญ่อีหลีพุ่นล่ะ พุ่นน่ะ พาดลอดตาพ่อใหญ่ สมพอมีแต่ห้อยขา เพิ่นตัดขามีแต่ขาใหญ่ๆจ้ะ อยู่นี่ ว้าย ยายกะเสียงดังอีกแล้วจ้ะ มาจ้ะ กินข้าวแล้วตัดขาเห็ดจ้ะทุกคน นี่
นี่จ้ะ สิไปหาอีกค่ะ คลิปสิยาวโพดเนาะจ้ะเนาะ ย่านเพิ่นเบื่อ อัน ทำคลิปยาวหลายกะเพิ่นก็สิเบื่อเนาะค่ะทุกคน ฝนตกค่ะทุกคนเสียงฝนน้องกวัก มาส่งอยู่บ้านจ้ะ ย่างซุมื้อจ้ะ แต่ว่าห้อยเก่าหั่นล่ะ ตัดออกจ้ะ ขาบ่ค่อยอันนี้ละจ้ะ เอาออกมาจ้ะเนาะ ทิ้งไว้ป่ากลับไปกลับมาหม่องเก่าหั่นล่ะจ้ะ ยังเห็นอยู่คือเก่า ไปป่าใดก็ไปแต่ห้อยเก่าหั่นล่ะจ้ะ ผัดบ่เห็น <laughs> ลอดตาเจ้าของแน่ ลอดตาผู้อื่นแน่เนาะค่ะเนาะ
อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันในเด้อจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์มาติมาชมยายในเด้อ ยายสิได้ปรับปรุงตัวจ้ะ คลิปดีบ่ดีก็ได้ ทำคลิปดีไม่ดี ติชมยายด้วยนะคะ ย้อนกลับไปเบิ่งอันคลิปเก่าๆยายเด้อจ้ะเด้อ หม่องเก็บเห็ดนี่ ยายเคยบอกไว้ค่ะ ป่าเก็บเห็ดนี่จ้ะ คันผู้ใดอยากมาเก็บเด้อค่ะเด้อ คัน นี่จ้ะ บอกกันไว้เนาะค่ะเนาะ ตะกี้ยายก็หาว่าสั่นหาป่าเห็ดเผิ่งหวานจ้ะทุกคน เพื่อสิพ้อสามปีจ้ะ จังได้พ้อป่านี่ว่ามีเห็ดเผิ่งหวานเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะ นี่ ยายคิดเห็นยายตะกี้ ย้อนกลับไปดูที่คลิปยายเด้อค่ะเด้อ คลิปที่ผ่านมาเนาะจ้ะ ยายค่ะ เคยทำคลิปบอกทางไว้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย จากไทยจากลาว ค่ะทุกคน นี่จ้ะ ยายถ่ายผลงานให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนั่นสุขุสุคนจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า